เสมอ ฉันคงไม่มีหนทาง ถ้าเขายังดีกับเธอ คงไม่ได้เจอถ้าเธอไม่เจ็บจากเขา ขอบคุณครามน้ำตา
สวัสดีครับ ผม ball kitiwut นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นคลิปวิดีโอนะครับในการที่ผมจะขอเข้ามาทำการตอบคำถามนะครับที่สมาชิกนะครับหรือว่าผู้ที่มีความสนใจนะครับหลายๆท่านนะครับก็ได้มีคำถามนะครับเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของการลงทะเบียนร้านค้านะครับซึ่งการลงทะเบียนร้านค้านะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้องมีแพ็กเกจลิขสิทธิ์นะครับหรือว่าเราได้ทำการตัดสินใจใช่ไหมครับในการเลือกสมัครซื้อแพ็กเกจลิขสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจ S M L นะครับหรือว่าแพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล ซึ่งในแต่ละแพ็กเกจนะครับก็จะทำให้เรานะครับได้จำนวนสิทธิ์โควต้าในการลงทะเบียนร้านค้าที่ต่างกันออกไป หรือว่ามีจำนวนที่ไม่เท่ากันนะครับอย่างแพ็กเกจ S ก็จะมีอยู่ด้วยกันหนึ่งโควต้านะครับ M สามโควต้า L เจ็ดโควต้านะครับแล้วก็แพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล จะมีทั้งหมด สิบห้า โควต้าหรือเราสามารถทำการลงทะเบียนร้านค้าได้ทั้งหมด สิบห้า ร้านค้านั่นเองดังนั้นแล้วนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะขอเข้ามาทำการอธิบายนะครับตลอดจนถึงจะทำการสาธิตนะครับวิธีการในการลงทะเบียนร้านค้าว่า ขั้นตอนวิธีการนะครับในการลงทะเบียนร้านค้าผ่านทางแอปพลิเคชันหรือว่าผ่านทางระบบ ไอ ที เอส นั้นเขาทำกันอย่างไรนั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยนะครับพอเราเข้าสู่ระบบแล้วนะครับซึ่งช่องทางนะครับในการเข้าสู่ระบบนั้นจะมีด้วยกันทั้งหมดสองช่องทางนะครับช่องทางแรกนะครับตามคลิปวิดีโอนะครับนี้ก็จะเป็นช่องทางที่เราเข้าใช้งานระบบผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ชื่อว่า ดับเบิลยู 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 นะครับ ไอ ที เอส ดอท ท็อปอัพทูลิส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับเราสามารถเข้าไปใช้งานผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับซึ่งเราสามารถนะครับเข้าไปทำการดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android นะครับได้ทั้ง Google Play แล้วก็ App Store เลยนั่นเองนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับพอเราเข้าสู่หน้าต่างของเจ้าตัวระบบเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรานะครับกดคำว่าเข้าสู่ระบบครับ พอเรานะครับกดคำว่าเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากรอกรหัสสมาชิกนะครับที่เราจะ เข้าไปทำการลงทะเบียนร้านค้านะครับหรือว่าเราจะเข้าไปทำการลงทะเบียน อินวอยซ์นั่นเองนะครับ พอเรานะครับกรอกรหัสสมาชิกแล้วก็รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดคำว่าเข้าสู่ระบบครับ เมื่อเราเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานะครับมาตรง คำว่า invoice นะครับ พอเรามาตรงคำว่า invoice เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาตรงเมนูย่อยคำว่าประวัติการซื้อครับ พอเรานะครับมาตรงคำว่าประวัติการซื้อนะครับ ระบบก็จะทำการ แจ้งนะครับเลขที่ invoice นะครับ แล้วก็รหัสผ่าน invoice นะครับ เพื่อให้เรานำเอาไปใช้ในการลงทะเบียนร้านค้านั่นเองนะครับสำหรับ จำนวนของเลขที่ invoice นะครับจะขึ้นอยู่กับแพ็กเกจลิขสิทธิ์นะครับที่เราเป็นทำเป็นผู้ทำการซื้อแพ็กเกจเข้ามา อย่างแพ็กเกจ S ก็จะมีอยู่ หนึ่ง หมายเลข invoice แพ็กเกจ M ก็มี สาม หมายเลข invoice นะครับ แพ็กเกจ L มีอยู่ เจ็ด หมายเลข invoice แล้วก็แพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สิบห้า หมายเลข invoice นั่นเองนะครับ โดยเรานะครับให้เรา จดนะครับหมายเลข invoice นะครับ แล้วก็รหัสผ่าน invoice เอาไว้นะครับ ที่ผมได้ทำการไฮไลท์นะครับ ให้เรา สี่หกสี่พอเราได้ทำการจดหมายเลข invoice นะครับ แล้วก็รหัสผ่าน invoice เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเรานะครับจะทำการลงทะเบียนร้านค้านะครับ ให้เรามาตรงคำว่าเมนูลงทะเบียน invoice ครับ เมื่อเรากดเข้าไปในตรงคำว่าเมนูลงทะเบียน invoice เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรา ทำการนะครับ กรอกหมายเลข invoice นะครับ ที่เราได้ทำการจดเอาไว้นั่นเองนะครับ แล้วก็รหัสผ่านครับ พอเรากรอกนะครับเลขที่ invoice นะครับ แล้วก็รหัสผ่าน invoice นะครับ ที่เราจดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดคำว่ายืนยันครับ พอเรากดคำว่ายืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบก็จะทำการแจ้งเงื่อนไขในเรื่องของการให้บริการนะครับ เงื่อนไขในเรื่องของการให้บริการแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส แล้วก็ระบบ ที ทู อาร์ Shop and Pay นะครับ ให้เรานะครับเข้าไปทำการอ่านรายละเอียดนะครับ ซึ่งก็ระบบก็จะทำการแจ้งในส่วนของรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ตลอดจนถึงเงื่อนไขนะครับในเรื่องของการให้บริการ แล้วก็การใช้งานนะครับของระบบนะครับ ซึ่งการลงทะเบียนร้านค้า หรือว่าการลงทะเบียน Invoice นะครับในแต่ละร้านค้าเราจะสามารถทำการลงทะเบียนได้แต่เพียงหนึ่งครั้งแต่เพียงเท่านั้นนะครับ เมื่อเราได้ทำการลงทะเบียนหมายเลข Invoice ไปแล้ว เราจะไม่สามารถนะครับเข้าไปทำการลบนะครับร้านค้านะครับร้านค้าเก่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นร้านค้าใหม่ได้นั่นเองนะครับ ก็คือพอเราลงทะเบียนร้านค้าใดไปแล้วนะครับ หมายเลข Invoice นั้นก็จะถูกใช้ไปโดยทันทีเลยนั่นเองนะครับ สมาชิกนะครับอ่าก็จะมีนะครับในส่วนของข้อมูลนะครับ แล้วก็รายละเอียดนะครับขึ้นมานะครับ คำสัญญาและรับรองของสมาชิกนะครับ พอเราทำการอ่านในส่วนของรายละเอียดทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาตรงคำว่านะครับอายอมรับข้อตกลงนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างสุดนะครับ จะเป็น รูปกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ ให้เราไปติ๊กถูกด้านหน้านะครับ แล้วก็กดคำว่ายืนยันการลงทะเบียนครับ พอเราทำการกดคำว่ายืนยันการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบนะครับก็จะพาเราเข้าสู่หน้าต่างในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับ เราสามารถเข้าไปทำการ ในเปลี่ยนในส่วนของรหัสผ่านได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ให้เราใส่รหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประเภทของผู้มีรายได้ว่าเราเป็น บุคคลธรรมดานะครับเรามีสาขาอยู่ที่จังหวัดใดนะครับ ใส่ชื่อนะครับของผู้ที่เป็นเจ้าของร้านค้านะครับ เลข หากเป็นร้านค้าที่มีเลขทะเบียนนิติบุคคลนะครับ ก็สามารถนำเอามาอันนี้ได้นะครับ แต่หากเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็ใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เพศตามบัตรวันเดือนปีเกิดสถานะนะครับ ก็มีโสดหรือว่าสมรสนะครับ ที่อยู่ของร้านค้านะครับ ประเภทจังหวัดอำเภอตำบล รหัสไปรษณีย์นะครับ อีเมล แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือที่เราจะนำเอามาใช้นะครับในการลงทะเบียนนะครับสำหรับอีเมลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ เราควรที่จะใช้อีเมลหรือว่าเบอร์โทรที่เราใช้เป็นประจำนะครับ ซึ่งก็จะ ป้องกันในเรื่องของปัญหานะครับสำหรับการลืมรหัสผ่านนะครับ เราก็จะสามารถใช้เบอร์โทรหรือว่าอีเมลที่เราได้ทำการลงทะเบียนนะครับ สมัครสมาชิกเอาไว้นะครับนำเอาไปใช้ในการ รีเซ็ตนะครับ เพื่อขอ การเปลี่ยนรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ บริษัทก็จะทำการส่งรหัสผ่านนะครับ มาให้แก่เราผ่านช่องทางอีเมลที่เราได้เคยลงทะเบียนร้านค้าเอาไว้นั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือรหัสของผู้แนะนำร้านค้านะครับสำหรับรหัสของผู้ที่ได้แนะนำร้านค้านะครับ เราสามารถใช้รหัสสมาชิกของเรานะครับกรอกเข้าไปได้เลยนะครับ ข้อสำคัญนะครับของรหัสของผู้แนะนำร้านค้านะครับ ก็คือเมื่อร้านค้าของเราสามารถทำการจัดจำหน่าย หรือว่าสามารถให้บริการแก่สมาชิกผ่านแอปพลิเคชันนะครับ หรือระบบ ไอ ที เอส ได้นะครับ ร้านค้าก็จะได้รับค่าแนะนำ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้รับจากคะแนนที่เกิดขึ้นในแต่ละเดือนนั่นเองนะครับเมื่อร้านค้าของเราสามารถขายสินค้า หรือสามารถให้บริการได้ก็จะมีคะแนนเกิดขึ้น คะแนนที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะถูกนำมาคำนวณกับ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนนี้ก็จะเป็นของอาผู้แนะนำนะครับ หรือว่าเจ้าของร้านค้านั่นเองนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นเลขบัญชีธนาคารนะครับสำหรับเลขบัญชีธนาคารนะครับ เราสามารถจะใช้ได้ที่กรุงเทพนะครับ กรุงศรี กรุงไทย ไทยพาณิชย์ กสิกรนะครับแล้วก็ต่อมาก็คือชื่อเจ้าของบัญชีธนาคารนะครับ เราเลือกนะครับ เลือกบัญชีธนาคารก็จะมีกรุงเทพกสิกร กรุงไทย ไทยพาณิชย์นะครับ กรุงศรีนั่นเองนะครับ สาขาที่เราได้ไปทำการเปิดบัญชีนะครับ พอเราทำการกรอกรายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับบัญชีธนาคารเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาดูตรงคำว่าผู้สืบทอดทางธุรกิจนะครับสำหรับในส่วนของผู้สืบทอดทางธุรกิจนะครับ ก็คือเราจะทำการยกในส่วนของร้านค้าที่เราได้ทำการลงทะเบียนนี้นะครับ ให้แก่ผู้ใดนะครับอพอเรานะครับจะจากไปแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทายาทของเรานะครับเขาก็สามารถที่จะเข้าไปทำการติดต่อกับทางบริษัทได้นะครับเพื่อที่จะขอรหัสผ่านในการเข้าสู่ร้านค้านะครับเพื่อที่ทายาทของเราเขาก็จะมีร้านค้านะครับในการรับช่วงต่อหรือว่าทำธุรกิจต่อจากเรานั่นเองนะครับ พอเราทำการกรอกรายละเอียดในส่วนของข้อมูลร้านค้านะครับหรือว่าการลงทะเบียนร้านค้าทั้งหมดแล้วให้เราทำการตรวจสอบความถูกต้องนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอที่อยู่ร้านค้านะครับรหัสผ่านนะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับวันเดือนปีเกิดที่อยู่จังหวัดอำเภอที่ตั้งของร้านค้านะครับอีเมลเบอร์โทรศัพท์นะครับรหัสของผู้แนะนำร้านค้านะครับ พอเราตรวจสอบอความถูกต้องทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามาตรงคำว่ากดยืนยันการลงทะเบียนครับพอเราทำการนะครับกดคำว่ายืนยันการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะสามารถใช้รหัส Invoice แล้วก็รหัสผ่านที่เราเป็นผู้ทำการตั้งหรือว่าเป็นผู้กำการกำหนดรหัสนะครับผ่านขึ้นมาเองนะครับในการใช้นะครับล็อกอินนะครับเข้าสู่ ระบบได้นั่นเองนะครับ ผมจะขอยกตัวอย่างหลังจากการที่ได้ทำการลงทะเบียนร้านค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมเองนะครับได้เคยเข้าไปนะครับทำการลงทะเบียนร้านค้านะครับเอาไว้ ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ให้เรากรอกนะครับหมายเลขร้านค้าแล้วก็รหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบนะครับพอเราทำการกรอกในสองส่วนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดคำว่าเข้าสู่ระบบครับ พอเราเข้าสู่ระบบนะครับระบบเขาก็จะแจ้งนะครับชื่อของผู้ที่เป็นเจ้าของร้านค้านะครับ ทางด้านมุมซ้ายนะครับแล้วก็ในส่วนของโบนัสก็คือคะแนน ที พี โบนัสนะครับคะแนน ที พี โบนัสนี้นะครับเราจะได้รับหลังจากการที่สมาชิกได้ทำการชำระค่าสินค้าหรือว่าจ่ายค่าบริการนะครับให้แก่ร้านค้าของเรานะครับก็จะถูก เงินก็จะถูกโอนเข้ามานะครับในกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ของเจ้าของร้านค้านั่นเองซึ่งเจ้าของร้านค้านะครับสามารถเข้าไปทำการเบิกถอนโดยการแปล คะแนนเป็นเงินสดเข้าสู่บัญชีธนาคารนะครับของร้านค้าได้โดยตรงโดยหนึ่งคะแนน ที พี ก็จะมีมูลค่าเท่ากับหนึ่งบาทนั่นเองนะครับโดยเรามาตรงคำว่าเมนูเบิก โอนโบนัสนะครับ เราสามารถทำได้เช่นเดียวกันว่าเราจะทำการเบิกนะครับเบิกก็คือเปลี่ยนคะแนนเป็นเงินสดเข้าสู่บัญชีธนาคารนะครับส่วนโอนก็คือเราจะทำการโอนคะแนนให้แก่สมาชิกบุคคลอื่นนั่นเองนะครับเมนูต่อมาก็คือข้อมูลร้านค้านะครับข้อมูลสมาชิกนะครับตอนที่เราได้ทำการลงทะเบียนเอาไว้นะครับ แก้ไขข้อมูลร้านค้านะครับเราจะสามารถเข้าไปทำการ เปลี่ยนชื่อร้านค้าได้นะครับประเภทร้านค้าช่องทางในการติดต่อสถานที่ตั้งของร้านค้านะครับอีเมลนะครับส่วนลดนะครับเราสามารถเข้าไปเป็นผู้ทำการกำหนดได้ด้วยตัวเองเลยหรือเราอาจจะมี เพจ Facebook นะครับเราก็สามารถนำเอาลิงก์นะครับมาใส่เอาไว้ให้ได้เช่นเดียวกันนะครับค่าธรรมเนียมอื่นอย่างเช่นค่าธรรมเนียมการจัดส่งสินค้านะครับชิ้นแรกเท่าไหร่สองชิ้นขึ้นไปนะครับมีค่าจัดส่งเท่าไหร่นะครับเราก็สามารถเข้าไปทำการกำหนดได้ด้วยตนเองเลยนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูคำว่าแก้ไขอีเมลนะครับเพื่อรับข้อมูลข่าวสารนะครับในส่วนนี้นะครับ เราหลังจากการที่เราจะเข้าไปทำการเปลี่ยนอีเมลนะครับให้เราทำการกรอกอีเมลใหม่เข้าไปนะครับโดยระบบจะให้เราทำการใส่รหัสผ่านในการเปลี่ยนอีเมลอีกครั้งหนึ่งนะครับพอเราทำการ ใส่อีเมลใหม่แล้วก็รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดคำว่าเปลี่ยนอีเมลร้านค้านะครับต่อมาจะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนแปลงการจดทะเบียนนะครับภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเองนะครับ ระบบเขาก็จะถามเราว่าสถานะร้านค้าจะเปลี่ยนเป็นการรออนุมัติเปิดและ ต้องยืนยันนะครับราคาสินค้าใหม่นะครับก็คือไม่จดจะให้เราเลือกนะครับระหว่างไม่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือเราจะเลือกระหว่างจดทะเบียนนะครับภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเองนะครับ ต่อมาครับเรามาดูคำว่าแก้ไขรูปภาพร้านค้านะครับเราสามารถนำเอา โลโก้นะครับของทางร้านค้าหรือว่าป้ายร้านค้านะครับไปใส่ในระบบได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นในส่วนของการจัดการสินค้านะครับสำหรับการจัดการสินค้านะครับจะมีเมนูย่อยนะครับอยู่ด้วยกันทั้งหมดหลายรายการด้วยกันนะครับอย่างเช่นสินค้ารออนุมัตินะครับสินค้าอนุมัติแล้วสินค้าถูกปฏิเสธสินค้าหมดชั่วคราวนะครับสินค้าหมดนะครับหรือว่าสินค้าถูกระงับการขายนะครับแล้วก็หากเรามีความต้องการนะครับอยากจะทำการเพิ่มรายการสินค้าเข้าไปในร้านค้าของเรานะครับให้เรามาตรงคำว่าเมนูเพิ่ม สินค้าใหม่นะครับพอเรามาตรงคำว่าเมนูเพิ่มสินค้าใหม่นะครับระบบก็จะให้เราทำการกรอก ชื่อสินค้าประเภทสินค้ารายละเอียดสินค้านะครับ ราคาสินค้าส่วนลดที่เราจะให้แก่สมาชิกนะครับ ค่าจัดส่งเงื่อนไขการจัดส่งระยะเวลาในการจัดส่งนะครับหรือเราอาจจะมีคลิปวิดีโอนะครับเราสามารถเข้าไปทำการ Copy เอาลิงก์นะครับคลิปวิดีโอมาใส่เอาไว้ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ รูปภาพสินค้านะครับพอเราทำการกรอกรายละเอียดข้อมูลนะครับเกี่ยวกับสินค้านะครับทั้งหมดเรียบร้อยแล้วให้เรามาตรงคำว่าเมนูลงทะเบียนสินค้าใหม่นะครับระบบก็จะ บันทึกนะครับรายการสินค้าใหม่เข้าไปตรงคำว่าสินค้ารออนุมัตินะครับพอระบบทำการตรวจสอบสินค้านะครับว่ามีความถูกต้องสมบูรณ์แล้วนะครับก็จะทำการอนุมัติให้แก่เรานะครับก็จะเขาก็จะย้าย สินค้ารายการสินค้านะครับรออนุมัติเข้าสู่นะครับรายการสินค้าที่อนุมัติแล้วนั่นเองนะครับต่อมาก็คือในส่วนของข้อมูลนะครับการสั่งซื้อสำหรับข้อมูลการสั่งซื้อนะครับเจ้าของร้านค้าสามารถเข้าไปทำการตรวจสอบนะครับ คำสั่งซื้อนะครับจากสมาชิกนะครับที่ได้ทำการซื้อสินค้าผ่านระบบ ที ทู อาร์ Shop and Pay เข้ามานะครับโดยระบบก็จะเขาก็จะให้เราทำการเลือกนะครับวันเริ่มต้นนะครับที่เราจะทำการตรวจสอบหรือวันสิ้นสุดที่เราจะทำการตรวจสอบนะครับพอเราทำการตั้งค่าวันเริ่มต้นและวันวันสิ้นสุดที่เราจะทำการตรวจสอบนะครับรายการสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาให้เรามาดูคำว่าร้านค้านะครับระหว่าง ทั้งหมดก็คือรายการที่ถูกยกเลิกหรือว่าเราได้ทำการจัดส่งสินค้าไปให้แล้วนั่นเองหรือเราจะทำการนะครับตรวจสอบเป็นรายการนะครับระหว่างยกเลิกการจัดส่งหรือว่าสินค้าที่ถูกจัดส่งแล้วก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับหรือเราจะใช้รหัสสมาชิกนะครับทำการตรวจสอบรหัสสมาชิกในการตรวจสอบก็คือรหัสสมาชิกของ ผู้ซื้อนะครับเราสามารถขอรหัสสมาชิกของผู้ซื้อที่เป็นสมาชิกของทางบริษัท Top Up Tourist นะครับนำเอามาใช้ในการตรวจสอบรายการคำสั่งซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับพอเราทำการนะครับกรอกรายละเอียดนะครับทั้งหมดแล้วให้เรานะครับกดคำว่าแสดงประวัติครับเมื่อร้านร้านค้าของเรานะครับมีคำสั่งซื้อหรือว่ารายการคำสั่งซื้อออเดอร์เข้ามานะครับ ก็จะปรากฏนะครับในระบบเพื่อให้เจ้าของร้านค้าเข้าไปทำการตรวจสอบย้อนหลังได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับต่อมาจะเป็นคำว่ารายงานนะครับความเคลื่อนไหวนะครับก็คืออมีคำสั่งซื้อเข้ามาเท่าไหร่แล้วนะครับหรือว่า ความเคลื่อนไหวก็คือนะครับจะมีในส่วนของคะแนนที่ถูกนำไปคำนวณกับ สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนำเอามาแปลงเป็นรายได้ให้แก่เจ้าของร้านค้านะครับเจ้าของร้านค้าสามารถเข้าไปทำการตรวจสอบในฟังก์ชันความเคลื่อนไหวของร้านค้าของตัวเองได้นั่นเองนะครับต่อมาจะเป็นในส่วนของการตั้งค่านะครับสำหรับในส่วนของการตั้งค่านะครับก็คือการแก้ไขรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบนั่นเองนะครับแล้วก็หลังจากการที่เรานะครับได้ทำรายการทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเราอย่าลืมทำการกดคำว่าออกจากระบบนะครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้บุคคลอื่นนะครับแอบเข้าไปขโมยข้อมูลนะครับหรือว่าเข้าไปดูข้อมูลส่วนตัวของร้านค้าของเราได้นั่นเองนะครับ นี่ครับเพียงเท่านี้นะครับก็จะเป็นรูปแบบวิธีการนะครับอของการลงทะเบียนร้านค้านะครับโดยเริ่มต้นนะครับจากการที่เราได้ทำการสมัครสมาชิกตามแพ็กเกจที่เราเป็นผู้ทำการเลือกเองนะครับระหว่างแพ็กเกจ เอส เอ็ม แอล หรือว่าแพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล นะครับก็จะทำให้เรามีรหัส Invoice นะครับ อพอเรามีรหัส Invoice เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำเอารหัส Invoice นำเอามาใช้นะครับในการลงทะเบียนร้านค้าตามจำนวนโควต้านะครับในแต่ละแพ็กเกจนะครับพอเราทำการใช้หมายเลข Invoice นะครับแล้วก็รหัสผ่าน Invoice นำเอามาใช้นะครับในการลงทะเบียน เรียบร้อยแล้วนะครับเราเข้าไปทำการกรอกรายละเอียดนะครับของร้านค้าที่เราจะทำการลงทะเบียนในทุกครั้งเราอย่าลืมทำการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับในการเข้าสู่ระบบเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้บุคคลอื่นแอบอ้างนะครับหรือแอบเข้าไปดูข้อมูลนะครับส่วนตัวของเรานะครับภายในระบบได้นั่นเองนะครับ พอเราทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากการที่เราทำการออกจากระบบนะครับเราจะสังเกตได้ว่านะครับหน้าต่างนี้ก็จะเป็นหน้าต่างแรกนะครับที่สมาชิกแล้วก็บุคคลทั่วไปนะครับเขาสามารถเข้าไปดูในส่วนของรายการสินค้าต่างๆที่เราได้ไปผู้ทำการลงทะเบียนได้นะครับเราจะสังเกตได้ว่านะครับสินค้า โปรโมชั่นจะเป็นสินค้าของทางบริษัทคู่ค้านะครับที่ถูกเพิ่มเอาเข้ามาในระบบนะครับส่วนร้านค้าใหม่นะครับจะเป็นร้านค้าของสมาชิกที่ได้ทำการลงทะเบียนเข้ามานะครับซึ่งวิธีการนะครับแล้วก็ขั้นตอนในการลงทะเบียนร้านค้านะครับผมก็ได้ทำการอธิบายนะครับในส่วนของรายละเอียดแล้วก็วิธีการต่างๆเอาไว้ให้แล้วนั่นเองนะครับซึ่ง สมาชิกนะครับหรือว่าผู้ที่มีความสนใจนะครับสามารถเข้าไปทำการรับชมคลิปวิดีโอนี้ย้อนหลังได้นะครับหากทุกท่านมีในส่วนของประเด็นคำถามนะครับข้อสงสัยประการใดที่ต้องการอยากที่จะให้ผมได้ทำการอธิบายเพิ่มเติมหรือว่ามีข้อสงสัยนะครับในประเด็นใดนะครับทุกท่านก็สามารถ ทำการติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์โทรศัพท์นะครับเฟซ เฟซบุ๊กนะครับ YouTube นะครับที่ผมได้นำเอาคลิปวิดีโอนี้ไปอัปโหลดนะครับเอาไว้เอาเอาลงไว้ให้นะครับหรือวิธีการแล้วก็ขั้นตอนนะครับต่างๆนะครับเหล่านี้นะครับเราจะต้องเข้ามาทำการศึกษาเรียนรู้นะครับเพื่อให้เราสามารถรู้ถึงวิธีการในการลงทะเบียนหรือว่าขั้นตอนในการลงทะเบียนร้านค้าเพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ในการรับนะครับในส่วนของโบนัสการทำธุรกรรมนะครับหากเป็นผู้ประกอบการที่อยู่ในฐานะของการเป็นซัพพลายเออร์นะครับที่มีความต้องการในการอยากที่จะขยายช่องทางในการจัดจำหน่ายหรือว่าต้องการอยากที่จะ ขยายนะครับฐานกลุ่มตลาดหรือว่าอยากจะได้ฐานลูกค้าใหม่นะครับแอปพลิเคชัน ไอ ดี เอส ผ่านระบบ ที ทู อาร์ Shop and Pay ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับหรือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่จะ ทำให้ทุกท่านนะครับมีช่องทางในการขายสินค้าที่เรานะครับสามารถเป็นผู้ทำการกำหนดในส่วนของเปอร์เซ็นต์ส่วนลดโปรโมชั่นราคาขายนะครับได้ด้วยตัวของเราเองเลยก็จะมีความแตกต่างออกไปจากแอปพลิเคชันขายของออนไลน์อื่นๆนะครับที่ราคานะครับหรือว่าเปอร์เซ็นต์นะครับหรือว่าค่าคอมมิชชั่นนะครับหรือว่าถูกหักเปอร์เซ็นต์ต่างๆเจ้าของแอปพลิเคชันนั้นๆนะครับเขาจะเป็นผู้ทำการกำหนดนะครับพอเราทำการลงทะเบียนร้านค้าเข้าไปนะครับในแอปของเขาหรือว่าเราไปใช้พื้นที่ของเขานะครับพอสินค้าของเราสามารถทำการขายผ่านทางแอปของเขาเราก็ต้องทำการเสีย ในส่วนของค่าเช่าที่นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งในแต่ละแอปนะครับอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะถูกหักลบไปนะครับอาจจะมีความแตกต่างกันออกไปนั่นเอง แต่แอปพลิเคชันนะครับ ไอ ที เอส ผ่านทางระบบ ที ทู อาร์ Shop and Pay นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะครับ ที่เราสามารถเป็นผู้ทำการกำหนดในส่วนของคะแนน หรือเป็นผู้ทำการกำหนดนะครับในส่วนของอาส่วนลดให้แก่สมาชิกได้ด้วยตัวของเราเองได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเพิ่มการลดการเปลี่ยนนะครับสินค้าการปรับเปลี่ยนบริบริการต่างๆนะครับ เจ้าของร้านค้าก็สามารถเป็นผู้เข้าไปทำการปรับเปลี่ยนแก้ไขนะครับได้ด้วยตนเองเลยนั่นเองนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ แอประบบของเรานะครับเจ้าของร้านค้านะครับ จะต้องได้รับในส่วนของ การชำระนะครับสินค้าเข้ามาก่อนนะครับ ก็คือสมาชิกก็จะทำการโอน เงินเข้าสู่กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ก่อนนะครับ ร้านค้าจึงจะทำการจัดส่งสินค้าไปให้นะครับ โดยระบบของเราจะไม่มีระบบการวางเครดิตนะครับ ในส่วนของระบบการวางเครดิตก็คือหลังจากการที่ลูกค้าใช่ไหมครับทำการจ่ายค่ารายสินค้ามาให้แก่เราแล้วนะครับ เงินยังจะยังไม่ถูกโอนเข้าสู่บัญชีธนาคารของเจ้าของร้านค้าโดยตรงนะครับ เจ้าของร้านค้าจะต้องเข้าไปทำเรื่องเบิกถอนเงินนะครับในแอปที่ตนเองนะครับได้เอาร้านค้าเข้าไปทำการลงทะเบียน ซึ่งจะต้องอาศัยระยะเวลาเวลาในการรอคอยประมาณ สาม วัน หนึ่ง อาทิตย์นะครับ ซึ่งก็ต้องอาใช้ระยะเวลาที่ยาวนานนั่นเองนะครับ แต่ระบบของเราหลังจากการที่ลูกค้าได้ทำการชำระค่ารายการสินค้าเข้ามาแล้วนะครับ เงินจะถูกโอนเข้าสู่กับกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ของผู้ที่เป็นเจ้าของร้านค้า ผู้ที่เป็นเจ้าของร้านค้าครับก็สามารถเข้าไปทำการเบิกถอนนะครับ คะแนนในกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์เป็นเปลี่ยนเป็นเงินสด แล้วก็โอนเข้าสู่บัญชีธนาคารของตัวเองได้โดยตรงเลยนั่นเองนะครับ โดยแอปพลิเคชันนี้นะครับตามที่ผมได้อธิบายไปนะครับ ก็จะมีรูปแบบวิธีการในการใช้งานนะครับที่อาจจะมีความ แตกต่างออกไปนะครับจากแอปพลิเคชันขายของออนไลน์อื่นๆนั่นเองนะครับ ซึ่งในอนาคตนะครับ ทางบริษัทเองนะครับก็จะทำการปรับเปลี่ยนในส่วนของการเพิ่มเมนูฟังก์ชันความสามารถ เช่นระบบการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อมีออเดอร์นะครับลูกค้าได้ทำการติดต่อสั่งซื้อมาแล้วนะครับ ก็จะมีข้อความแจ้งเตือนไปให้แก่เจ้าของร้านค้าโดยตรงว่ามีคำสั่งซื้อเข้ามานะครับเจ้าของร้านค้าก็สามารถเข้าไปทำการตรวจสอบคำสั่งซื้อนะครับ เพื่อทำการติดต่อกับลูกค้านะครับ เช็คสถานะรายการสินค้าจำนวนรายการสินค้าที่อยู่ของลูกค้านะครับ แล้วก็ทำการจัดส่งนะครับไปให้แก่ลูกค้าได้แบบทันทีเลยนั่นเองนะครับและนี่เองนะครับก็จะเป็น วิธีการนะครับในการลงทะเบียนร้านค้านะครับ ผ่านทางระบบ ที ทู อาร์ Shop and Pay ของแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส ครับ ขอบคุณมากครับ